การฟ้องคดีเนี่ย
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ยเกิดเหตุที่ไหนฟ้องที่นั่นแต่พอเป็นเด็กปุ๊บเด็กอยู่ที่ไหนให้ฟ้องที่นั่นเขาต้องการอำนวยความสะดวกให้เด็กหรือเยาวชนเนี่ยสามารถอยู่กับครอบครัวในระหว่างที่มีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูได้สมองมนุษย์เนี่ยเติบโตในเรื่องการใช้ผลได้โดยสมบูรณ์คืออายุ 25 ปีนะฉะนั้นกฎหมายจึงต้องการมุ่งในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กมากกว่าที่จะลงโทษเด็กเราไม่ได้มองเด็กเป็นอาชญากรเลวร้าย
ครับ
ที่จะไปก่อเรื่องนะแต่เขาเป็นเด็กที่อาจจะเดินผิดทางเฉยๆเป็นหลงผิดเฉยๆ
คือเรามองเขาว่าเขาเป็นเด็กที่ยังไม่ได้มีความคิดสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอาจจะผิดพลาด
ใช่ ถูกต้อง
มุ่งหวังในการให้โอกาส สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ1นาทีกับ OAG Plus กันอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับซึ่งเราจะพูดถึงกระบวนการขั้นตอนนะครับของคดีเด็กและเยาวชนหรือว่าคดีเยาวชนที่เราคุ้นปากกันเนี่ยนะครับว่ามันมีกระบวนการยังไงมันแตกต่างจากคดีปกติอย่างไรบ้างนะครับที่แสดงให้เห็นว่าอ๋อนี่แหละคือเจตนารมณ์และความมุ่งหมายที่เราต้องการจะคุ้มครองเด็กและเยาวชนที่เข้ามาอยู่ในคดีความต่างๆนะครับและวันนี้ครับได้รับเกียรติจากพี่อัยการกุ๊กไก่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่จะมาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับแล้วก็ความรู้ในวันนี้นะครับก็อยากให้พี่อัยการกุ๊กไก่นะครับเล่าให้ฟังว่าคดีเด็กและเยาวชนหรือคดีเยาวชนที่รู้จักกันเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการขั้นตอนวิธีการที่แตกต่างจากคดีปกติอย่างไรบ้างครับ
ครับจริงๆเราทำความเข้าใจเกี่ยวกับ2คำก่อน
ครับ
คำว่าคดีครอบครัวกับคดีเยาวชนนี่ไม่เหมือนกัน
อืม
คำว่าคดีครอบครัวเนี่ยเราหมายถึงคดีแพ่ง
ครับ
คือการฟ้องหย่าการฟ้องเรียกค่าสินไหมทดแทนจากเรื่องการสมรสต่างๆอันนี้เขาเรียกว่าคดีครอบครัว
อืมครับ
ส่วนคำว่าคดีเยาวชนเนี่ยหมายถึงคดีที่เด็ก คืออายุเกิน12แต่ไม่เกิน15 หรือเยาวชนนะครับคือเกิน15แต่ยังไม่ถึง18เนี่ยกระทำความผิดทางอาญา
ครับ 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 อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็นคดีที่ขึ้นศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่งอันนี้จะมีข้อแตกต่างค่อนข้างเยอะเพราะอย่างหลักการใหญ่ๆก่อนปรัชญาไม่เหมือนกันปรัชญาของคดีผู้ใหญ่คือมุ่งในการแก้แค้นตอบแทนลงโทษ
ครับ อืม
ติดคุกประหารชีวิตแต่พอเป็นคดีเด็กเนี่ยเรามุ่งในการแก้ไขปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะพัฒนาฟื้นฟูต่างๆฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์มันแตกต่างกันฉะนั้นกระบวนการจึงไม่เหมือนกัน
ครับ อืม
นะเริ่มแรกตั้งแต่ปรัชญาปุ๊บก็เวลาสมมุติเราไปที่สำนักงานอัยการคดีเยาวชน
ครับ
อัยการเราเนี่ยก็มีการอบรมโดยเฉพาะ ตอนตั้งแต่สมัยเป็นอัยการผู้ช่วยเนี่ยใครที่ไปทำงานที่คดีเยาวชนเนี่ยเราต้องมีการอบรมมีการอย่างของกองพี่เนี่ยก็จะมีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องความรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาเกี่ยวกับเด็ก
ครับ อ๋อ
การด้านสังคมสงเคราะห์การรู้จักหน่วยงานต่างๆเพราะว่าการทำงานคดีเยาวชนเนี่ยมันไม่ใช่แค่คดีอาญาเหมือนปกติผู้ใหญ่
ครับ
มันจะมีสถานพินิจและคุ้มครองเด็ก
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการทำประวัติต่างๆการดำเนินการต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยฉะนั้นเนี่ยมันจึงแตกต่างกันนะครับต้องเข้าใจปรัชญาก่อนเพราะปรัชญาปุ๊บเนี่ยเรามันก็จะส่งผลกระทบต่อกฎหมาย
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าการฟ้องคดีเนี่ยปกติเวลาที่ความผิดเกิดเนี่ย
ครับ
เกิดขึ้นท้องที่ไหนก็ดำเนินคดีท้องที่นั้นฟ้องศาลที่นั่นแต่พอเป็นคดีเยาวชนเนี่ยเขาต้องการอำนวยความสะดวกให้เด็กหรือเยาวชนเนี่ยสามารถอยู่กับครอบครัวในระหว่างที่มีการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูได้
ที่นั้น ครับ ครับ
จึงต่างจากผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่เนี่ย เกิดเหตุที่ไหนฟ้องที่นั่นแต่พอเป็นเด็กปุ๊บ เด็กอยู่ที่ไหน
ครับ
ให้ฟ้องที่นั่น
ครับ
ฉะนั้นสมมุติเด็กมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
ไปทำร้ายร่างกายหรือไปก่อเรื่องเนี่ยที่สงขลา
ครับ
อันนี้ต้องฟ้องที่ศาลเยาวชนเชียงใหม่เพราะว่าเจตนารมณ์กฎหมายเนาะเขาต้องการช่วยเหลือเด็กให้เด็กในระหว่างที่ถูกดำเนินคดีอยู่เนี่ยอยู่กับครอบครัว
อืม ครับ
นะครับครอบครัวจะเข้ามาดูแลนะเพราะว่าในทางจิตวิทยาเนาะอันนี้ที่เราทำงานกับจิตแพทย์มา
อืม ครับ
สมองมนุษย์เนี่ยเติบโตในเรื่องการใช้ผลได้โดยสมบูรณ์คืออายุ25 ปีนะ
โอ้
ดังนั้นเนี่ยไอ้ที่เราบอกว่าเด็กกระทำความผิดเนี่ยคือต้องเข้าใจก่อนส่วนใหญ่เขาทำมาจาก สมองส่วนที่ยังไม่ใช่เหตุผล
ครับ
ฉะนั้นการคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนผู้ใหญ่
อืม
ฉะนั้นกฎหมายจึงต้องการมุ่งในการแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กมากกว่าที่จะลงโทษเด็กกระบวนการจึงหลักใหญ่ใจความเนี่ยตรงนี้จึงแตกต่างกันฉะนั้นในเรื่ององค์คณะผู้พิพากษาก็ไม่เหมือนกันนะ
อืมภาพในบัลลังก์การพิจารณาเหมือนกันก็ไม่เหมือนกัน
โอ้ไม่เหมือนเลย
ครับ
คือถ้าเกิดเราเข้าไปในบัลลังก์ผู้ใหญ่เนาะอย่างที่เราเป็นอัยการกันมา
ครับ
10-20 ปีเนี่ยบัลลังก์จะสูงผมเคยเจอบัลลังก์หนึ่งสูง2
ครับ บัลลังก์สูง
เมตรครึ่งต้องขึ้นเก้าอี้แล้วก็ไปยื่นส่งเอกสารอันนี้ก็แบบผู้ใหญ่นะเพราะว่า
ครับ ครับ
ศาลก็ต้องมองนู่นนี่นั่นให้เห็นว่าผู้ความเขียนตัวความเขียนอะไร
ครับ เห็นภาพรวมครับผม
แต่พอเป็นเยาวชนไม่ใช่
อืม
เขาต้องการความรู้สึกที่ อบอุ่น
ครับ
ไม่ได้ถึงกับเป็นมิตรนะแต่หมายถึงว่าไม่น่ากลัวมาก
อืม
เมื่อคุณเข้าไปปุ๊บบัลลังก์ก็จะไม่สูงมาก
ครับ
ผู้พิพากษาอัยการก็จะไม่แต่งชุดครุยที่ดูน่ากลัว
ไม่สวมครุยทับ
เต็มที่ก็ใส่สูทซึ่งในทางทฤษฎีเรามีด้วยนะควรจะต้องใส่สูทสีอ่อน
ครับ อ๋อเหรอครับอันนี้ผมยังไม่รู้เลย
ต้องสร้างความเป็นมิตรในการพูดคุยอะไรต่างๆเราไม่ได้มองเด็กเป็น อาชญากรเลวร้าย
ครับ
ที่จะไปก่อเรื่องนะแต่เขาเป็นเด็กที่อาจจะเดินผิดทางเฉยๆเป็นหลงผิดเฉย
คือเรามองเขาว่าเขาเป็นคนเด็กที่ยังไม่ได้มีความคิดสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นการตัดสินใจอาจจะผิดพลาด
ๆใช่ ถูกต้อง
มุ่งหวังในการให้โอกาส
ใช่ครับเนี่ยฉะนั้นพอผู้พิพากษาเนี่ยก็จะองค์คณะไม่เหมือน
ครับ
คดีผู้ใหญ่แหละ
ครับ
คดีผู้ใหญ่ถ้าเป็นศาลจังหวัดเนี่ยสองท่านเนาะแต่พอเป็นศาลเยาวชนเนี่ยจะเพิ่มมาอีก2ท่านคือเป็นผู้พิพากษาสมทบ
ครับ อืม
ซึ่งก็เป็นผู้พิพากษาที่เป็นคุณสมบัติคือต้องอายุเกิน35 ปีมาแล้วเคยมีลูกเคยมีบุตรมาแล้วนะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับองค์กรวิชาชีพต่างๆเพื่อมา
อืม
balance กันในเวลาที่เวลาจะไปพิจารณาตัดสินคดีเนี่ยจะได้ให้มองเด็กด้วยสายตาของความกรุณาเนาะเพราะว่าเด็กเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยโอเคจะเป็นคนที่ไปก่อเรื่องต่างๆแต่ว่าจิตใจเขาก็เหมือนคนปกติเขามีความตกใจมีความหวาดกลัวอะไรต่างๆนะเขาไปพูดคุยในลักษณะที่เหมือนพ่อแม่ดูแลลูกเป็นทำนองนั้น
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นถามว่าเราไม่ได้โอเด็กมากแต่เราก็ไม่ได้ เอารุนแรงเหมือนผู้ใหญ่
ครับ
ฉะนั้นทั้งการดำเนินกระบวนพิจารณาทั้งตัวการฟ้องศาลอะไรต่างๆเนี่ยก็จะเบาลง
โดยภาพรวมก็เบาลงหมด
ครับ
ทีนี้อยากจะทราบครับเมื่อตอนที่แล้วเราได้พูดถึงการคุ้มครองสวัสดิภาพ
ครับ
นะครับของเด็กหรือผู้ถูกกระทำในครอบครัวทีนี้เนี่ย
ครับ
ในกระบวนการ ของการคุ้มครองสวัสดิภาพเองเนี่ยมันมีวิธีการที่แตกต่างหรือเร่งด่วนอย่างไรอย่างไร
เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องกระบวนการการดำเนินคดีอาญากับเด็กที่กระทำความผิดเนาะแต่
ที่เป็นคดีหลักครับผม
คราวนี้เรามาดูคดีก็คดีคุ้มครองสวัสดิภาพอันนี้จะแตกต่างกันแล้วเพราะเมื่อกี้เป็นท่อนคดีอาญาคราวนี้เป็นท่อนเรื่องการคุ้มครองสวัสดิภาพ
ครับ ครับ
บางทีเนี่ยการไปยื่นคำร้องขอคุ้มครองสวัสดิภาพ ผู้เสียหายที่เป็นเด็กหรือผู้เสียหายที่เป็นผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงครอบครัวเนี่ยบางทีถ้าเกิดไปต่อคิวคดีปกติ3เดือน2เดือน
อืม
มันไม่ทันใจมันคุ้มครองไม่ทันเพราะว่าเรามาแจ้งความตอนเช้าแจ้งความจับพ่อตัวเองสมมุตินะแจ้งความจับพ่อเลี้ยงที่มาล่วงละเมิดทางเพศมาทำร้ายร่างกายตอนเย็นต้องกลับไปอยู่บ้านเดียวกันเงี้ย
ครับ ครับ อืม
มันก็ไม่ได้อะกฎหมายก็เลย
ครับ
create
ครับ
ระบบการคุ้มครองขึ้นมาแต่คราวนี้มันจะไปต่อคิวคดีปกติอีก3เดือน5เดือนเป็นไปไม่ได้ก็เลยมีการยื่นคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉิน
อืม
คืออันนี้เขาใช้คำนี้เนาะมีความจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วน
ครับ
จำเป็นคือต้องมีในวันนั้นฉุกเฉินแปลว่าต้องเช้านั่นแหละ
ครับ
เตรียมพยานมาพบกับพนักงานอัยการอย่างที่นำเรียนก็คือต้องเตรียมข้อมูลมาให้เรียบร้อยเอาพยานมาเลยมาหาเราตั้งแต่8โมงเลย
ครับ อืม
นะพอ9โมงเรายื่นคำร้องปุ๊บถ้าเกิดศาลเขาเห็นด้วยว่ามีความจำเป็นที่ต้องคุ้มครองฉุกเฉินเนี่ยศาลเขาสั่งไต่สวนไม่เกิน9โมงครึ่ง
อืม
พอไต่สวนเสร็จศาลก็จะได้มีคำสั่งออกมานะครับพอมีคำสั่งออกมาปุ๊บก็ไปคุ้มครองได้อย่างฉับพลันทันทีคำสั่งขอคุ้มครองสวัสดิภาพโดยการไต่สวนฉุกเฉิน
ครับ อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคดีหลักเองในการดำเนินคดีอาญาหลักนะครับเกี่ยวกับเด็กที่เด็กเป็นผู้กระทำความผิดเนี่ยนะครับหรือว่าในส่วนของการขอคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็กหรือผู้ถูกกระทำในครอบครัวเนี่ยล้วนแล้วแต่มีวิธีการ
ครับ
ที่แตกต่างจากการดำเนินคดีตามปกติ
ครับ
นั่นก็เป็นไปเพื่อจุดมุ่งหมายที่จะช่วยปกป้องคุ้มครอง
ครับ
นะครับแล้วก็มองเห็นว่าเด็กหรือเยาวชนเนี่ยเป็นบุคคลที่ควรจะได้รับการเยียวยาแก้ไขหรือได้รับการอบรมเพื่อให้เป็นบุคลากรหรือบุคคลที่ดีต่อไปในสังคมได้ในอนาคตถูกต้องไหมครับก็จะเห็นนะครับว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ยังมี
ครับ ครับ
detail อีกเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดนะครับว่ามันมีความแตกต่างอะไรอีกเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันใน episode ต่อไปครับที่เราจะมาว่ากันด้วยบทบาทและหน้าที่ของพนักงานอัยการในคดีเยาวชนว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มเติมจากคดีปกติมากมันมีการสืบพยานยังไงอ่ะมันมีการสอบถามยังไงมันมีการนำพยานเข้ามาเบิกความอย่างไรบ้างล้วนแล้วแต่มีวิธีการที่แตกต่างหมดเลยครับวันนี้เราปูพื้นให้ฟังก่อนว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกับคดีปกติแต่ในตอนหน้าครับเราจะมาทราบกันว่าในบทบาทของพนักงานอัยการเองมีความแตกต่างยังไงในการดำเนินหน้าที่คดีเยาวชนบ้างซึ่งก็ต้องรบกวนพี่กุ๊กไก่อีกครั้งนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่กุ๊กไก่ก่อนนะครับที่มาช่วยแชร์และก็ให้ความรู้เกี่ยวกับคดีเยาวชนในวันนี้ส่วน1นาทีกับ
ครับ
OAG Plus ในตอนต่อไปอย่าพลาดเช่นเดียวกันครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารและการติดตามสิ่งดีๆสาระดีๆจากสำนักงานอัยการสูงสุดครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับ YouTube Facebook นะครับสำนักงานอัยการสูงสุด OAGTH แล้วก็ Line Official @OAGTH ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ